ก็จะได้ขอยุติการใช้ใหม่นี้เรายังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมอีกหนึ่งวันนะครับ อีกหนึ่งวันนะครับโดยทีมงานโรงเรียนราชสามัคคีจะได้นำวงโปงลางมานำเสนอให้พี่น้องได้ชมณบริเวณศาลากลางจังหวัดก็ยังมีคอนเสิร์ตมีมหกรรมสินค้าต่างๆเช่นเดิมนะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจจนถึงเรือไฟลำสุดท้ายขอบคุณทุกท่านจากใจครับ ปลัดอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอธาตุพนมนะครับองค์การบริหารส่วนตำบล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกองค์การ บริหารส่วนตำบลทุกตำบลเทศบาลทุกเทศบาลในอำเภอธาตุพนมที่ ช่วยกันกำกับดูแล ทำให้เรือไฟยิ่งใหญ่อลังการสวยสดงดงามครับ
ทำไมเราไม่ได้ภาพที่มันเป็นของพระธาตุพนม
อำเภอธาตุพนมผู้เพิ่นคักเพิ่นแน่อีหลีที่มาฮอดมองนี้
ไม่มีเลย
ก็บ่จุดพลุจักเทื่อน้อ
เขาไม่จุดตรงนี้ไงจุดตรงนู้นเราจับภาพไม่ได้
ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่เดินทางนี่ ต้องสมศักดิ์ศรีธาตุพนม เมิดละบ่ผู้อำเภอธาตุพนมละเมิดละบ่ผู้อ่านจุดฉลองจุดฉลอง ถวายองค์ปู่พญาศรีสัตนคราชเด้อ ยิ่งใหญ่ตะการตาสมคำล่ำลือเรือไฟอำเภอธาตุพนม2 พ.ศ. 2566 นะครับปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมีองค์พระธาตุพนมอยู่ตรงกลางด้านซ้ายด้านขวามีพระธาตุประจำวันเกิดมีตาสัญลักษณ์นะครับของอำเภอธาตุพนมตาสัญลักษณ์จังหวัดนครพนมนะครับวันนี้ถือว่าอำเภอธาตุพนมนั้นจัดได้ยิ่งใหญ่ตระการตานะครับ ทีมงานเรือไฟธาตุพนมเบิดเราบอกพูพี่น้องถ่าไทยลูก การแสดงณเวทีแห่งนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับที่บริเวณศาลากลางจังหวัดก็ยังมีเหมือนเดิมมีมหกรรมคอนเสิร์ตมีการจำหน่ายสินค้าเหมือนเดิมเหมือนกับวันนี้พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับก็คือวันที่30ตุลาคมคืนที่10ของงานประเพณีไหลเรือไฟและงานกาชาดจังหวัดนครพนมยิ่งใหญ่สมคำล่ำวันนี้วันที่9นะครับขอบคุณทีมงานนะครับขอบคุณทีมงานดูแลวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันวันที่10นะครับก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกท่านที่คอยดูแลแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น ลูกๆนักเรียนโรงเรียนนครพนมวิทยาคมก็เช็คอุปกรณ์นะลูกนะเตรียมไว้เราจะได้เคลื่อนขบวนไปพร้อมกัน นะบริเวณครับปรบมืออำเภอธาตุพนมหน่อย ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือ นะครับเป็นเรือไฟลำสุดท้ายของค่ำคืนนี้หากทุกท่านยังไม่ได้กลับบ้านก็สามารถไปเดินเที่ยวงานใน บริเวณศาลากลางจังหวัดนครพนมนะครับยังมีคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็มีการจำหน่ายสินค้ามีเครื่องเล่นมากมายให้ทุกท่านได้ไปเที่ยวชมได้นะครับณเวทีแห่งนี้ขอบคุณทีมงานฝ่ายเวทีอำเภอธาตุพนม สวยงามยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือเจ้าแห่งลำน้ำโขงในประเภทเรือไฟ พี่น้อง กำลังเคลื่อนมาเราจะอยู่ชมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ปักคุณครูปอมาลงประสานลบลง